ค่ะด้านหลังนะคะก็จะเป็นเอ่อหมู่บ้านหิมะของเด็กๆนะคะซึ่ง วัดตามเทอร์โมมิเตอร์นะคะอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่สององศานะคะ มีหลักฐานพร้อมนะคะ ก็เย็นค่ะเย็น เย็นมากๆนะคะ จมูกจะจะหนาวจะเย็นนะคะใบหูนะคะ ก็ถ้ามาก็ป้องกัน ดีๆแล้วกันนะคะ นะคะสององศา
นะครับ ต้น
เอ๊ะ
ตอนนี้เรากำลังเล่นเรากำลังจะขึ้นกระเช้ากันนะคะต่อใครอีกนานเลยล่ะค่ะ
นี้ก็กำลังจะเดินทาง ขึ้นข้างบนแล้วนะครับเป็นกระเช้า นะครับกระเช้า ห้อยขานะครับนั่งได้ประมาณ สามถึงห้า คน นะครับก็เดี๋ยวลองดูนะครับ อ่า นะครับก็ กำลังจะขึ้นกระเช้าแล้วนะครับ เนี่ยครับยินดีต้อนรับนะครับยืนแกว่งมือนะครับเอว
ยินดีต้อนรับ
เออนะครับก็อยู่บนกระเช้า นะครับนี่คือกระเช้าของเอเวอร์แลนด์นะครับมังเดินทางขึ้นนะครับข้างล่างมีตะข่าย นะครับเมืองไทย มีอย่างนี้ก็ดีเนาะแต่มันน่ามันก็มีในสวนสนุก
ต้องมีถ้าไม่มีคนไม่ไม่ลงมา
เออ
เขาจะขายของไม่ได้
ใช่นะครับ นี่แหละครับกำลังนั่งกระเช้านะครับเดี๋ยวเราถ่ายคลิปนี้ยันจบเลยนะครับ นะครับเราก็เจอทั้งคนไทยเจอทั้งเกาหลีนะครับ คนไทยก็บ้ามาเที่ยวเกาหลีกันในช่วงปีใหม่นะครับเยอะมากแล้วจะเยอะกว่าเกาหลีด้วยซ้ำไปนะครับ นะครับกำลังเดินทางโดยกระเช้านะครับนั่งได้สี่คนนะครับไม่ใช่สี่ถึงห้าถ้ามาครอบครัวน่าจะทั้งแถมมั้งแต่ว่าจริงๆแล้วกระเช้าอันหนึ่งก็นั่งได้สี่คน นะครับสองถึงสี่คนนะครับ ส่วนใหญ่ก็เน้นครอบครัวนะครับกำลังจะถึงแล้วนะครับก็ประมาณ สองสามนาทีก็ถึงแล้วนะ นะครับไม่นานนะครับไม่นานนะครับ
ด้วยเนาะ
คือตกมาเขามีตะแกรงรองรับนะครับตะกระเช้าร่วงมาเดี๋ยวตะแกรงรองรับเลยนะครับ นะครับ เอเวอร์แลนด์นะครับโดย โฮมแลนด์ชลบุรี ดอท คอม นะครับวันนี้มาไกลเลยนะครับ มาจากประเทศไทยนะครับ บินตรงมาเกาหลีก็ สามพันเจ็ดร้อย กว่ากิโลเมตรนะครับประมาณนั้นนะครับ นะครับใกล้ถึงแล้วนะครับโดยตู่มะนาวตัดครับเพื่อนๆชาว Facebook นะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆชาว Facebook นะครับนี่นะครับ 안녕하세요 อ่าดีเกาหลีแท้เลยนะครับ thank you นะครับ อ่าแล้วท่านใบว่างๆอ๋อแสดงไม่มีใครลงมาแล้วนะมันเย็นแล้วนะครับมันช่วงสี่โมงเย็นแล้วนะครับเวลานี้นะครับ
ไม่ค่อยมีใครมา
สี่โมงเย็นแล้วนะครับนั่งดีๆนะลูกเออ นะครับก็พาครอบครัวมาเที่ยวครับมาพักผ่อนนะครับ
ไข่
เงินทองมีไว้ ก็ต้องเอามาจ่ายนะครับมีไว้เก็บไว้มันไม่ได้อะไรเลยนะครับเก็บไว้นี่ไว้ใช้ยามป่วยนะบางคนว่าเก็บไว้ตอนป่วยเขาว่างั้นนะคุณจะป่วยตอนที่คุณไม่ได้เที่ยวนะครับเพราะนั้นเที่ยวเถอะนะครับเที่ยวเถอะนะครับสร้างเสริมสุขภาพจิตสุขภาพร่างกายนะครับ โฮมแลนด์ชลบุรี ดอท คอม ก็ กำลังจะถึงที่แล้วโอ้โหเย็นมือเลยโอ้ยเย็นมือนะครับเนี่ยวันนี้นะฮะอุณหภูมิก็น่าจะประมาณ สองสาม องศานะครับไม่ติดลบนะครับไม่ติดลบแต่มันหิมะไม่ตก นะครับเมื่อวานนี้เกาะนามิ
หนาวเหน็บ
เกาะนามิหนาว หิมะตกโอ้โหนะครับวันนี้ที่เอเวอร์แลนด์หิมะไม่ตกนะครับสวยนะครับเส้นทางของการโอ้โหมือชาเลยนะเนี่ยถือกล้อง โอ้โหนู่น นะครับรถไฟเหาะนะครับ นะครับก็ดูไปนะครับอืม กระเช้าในสวนสนุกนะครับมันก็เป็นจุดขายจุดหนึ่งนะครับ นะครับครอบครัวก็มานั่งกระเช้าเล่นนะเล่นได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับ นะครับ มันมีของเล่นเยอะแยะนะเราเดินไม่ทั่วหรอกครับไม่รู้จะไปทางไหนนะครับมาครั้งแรกนะครับเอเวอร์แลนด์นะครับของ เกาหลีใต้นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับเย็นมือมากเลยนะครับเนี่ย นะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆนะครับไปมุมไหนของโลกใบนี้นะครับก็จะเก็บภาพ กิจกรรมต่างๆของแต่ละประเทศมาให้ชมนะครับ โฮมแลนด์ชลบุรี ดอท คอม ครับ นะครับโดยตู่มหานามตัดนะครับโอเคครับ อ่าบ๊ายบาย โอเค จำ